สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเช่นเคยครับ Gu Club MG นัท แสงอารีครับ แข็งมากท่านผู้ชม เราหมุนหมุนให้แน่น วันนี้เราอยู่กับ MG วี เอส ครับวันนี้อยู่ในหัวข้อ MG วี เอส กับล้อลับครับซึ่ง เอฟ ซี เนี่ยโทรมาสอบถามผมเยอะมากเลยนะครับว่าล้อของเจ้า วี เอส เนี่ยเป็นยังไงกันแน่ครับ MG วี เอส กับล้อแห่งความลับของเขานะครับ เพราะว่าเรามองเห็นเนี่ยในทั่วไปเนี่ยล้อ MG วี เอส เนี่ยจะเป็นเหมือนฝาครอบนะครับจะยังไม่เห็นล้อจริงของมันนะท่านผู้ชม คือวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูกัน รถเลอะหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่าตากฝนมาเมื่อกี้ เวลาเราดึงล้อของ MG วี เอส นะครับมันจะเป็นแง่งของมันนะครับเป็นขา เป็นขาของมันนะเวลาเราดึงเราดึงออกนี่เลยนะครับ อืม แข็งมากท่านผู้ชมอืม อืม เป็นไงครับ ล้อของเจ้า วี เอส นะ ซึ่งมันจะเหมือนกับ ที อี สามเจ็ด นะคล้ายๆกับล้อซิ่งของวัยรุ่นนะ มันจะเป็น นี่เลยมือดำหมดเลยผม นี่เลยเพราะว่าข้างในเนี่ย มันใช่พลาสติกอย่างเดียวนะมันจะเป็น แผ่นเหล็กด้วยนะ ซึ่งความแข็งแรงเนี่ย แข็งแน่นอนนะท่านผู้ชมค่อนข้างจะแข็งเลยไม่ใช่แข็งธรรมดาเพราะเมื่อกี้ผม ดึงแรงมากกว่าจะออก แต่ว่าวันนี้ผมมีเพิ่มเติมนะท่านผู้ชมเดี๋ยววางไว้ก่อน ชุดซ่อมยางของเจ้า วี เอส เนี่ยใช้งานยังไงนะครับว่าใช้งานยากขนาดไหนเหมาะกับผู้หญิงไหมซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยชอบมากเพราะใช้งานง่ายไม่ต้องง้อใคร นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูที่ด้านหลังนะครับกับ MG วี เอส ชุดปะยางจะอยู่ด้านหลังเราเปิดยังไงนี่เลยสวยๆแล้วโก้แปดเหลี่ยมนะท่านผู้ชม ดึงขึ้นไป นี่เลยเราจะเห็นตรงนี้เดี๋ยวผมเอาออกมานะมันจะอยู่ในนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาหัวดันก่อน อ่า ฟับ จะเป็นชุดนี้นะท่านผู้ชม คือชุดนี้เป็นมอเตอร์ดันลมส่วนอันนี้จะเป็นชุดซ่อมยางนะถ้าเราเหยียบตะปูเนี่ยเราต้องต่อเข้าไป แต่วันนี้ผมจะใช้ชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นั่งเลยนั่งเลย ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าล้อนะครับอันดับแรกเลยเปิดเปิดก่อนนะท่านผู้ชม เราเปิดก่อน เปิดจุก อันนี้เป็นชุดมอเตอร์และสายไฟอยู่ด้านหลังเราแกะออก เราแกะออกมา มันจะเป็นหัวของ power outlet ที่อยู่ใต้คอนโซลของของผู้โดยสารตอนหน้านะครับอ่า เราแกะออกมา เสร็จมาปุ๊บ เราจะได้หนึ่งเครื่องกับหนึ่งสายที่มัน มันยาวนะคือมันถึงข้างหลังแน่นอนในการใช้งานแต่ในกรณีนี้ ถ้ายางโดนตะปูตำนะครับหรือรั่วให้เราต่ออันเนี้ย ต่อไอชุดน้ำยา ไอตัวเนี้ยนะครับท่านผู้ชม จะมีตัวหมุนตัวหมุนนะหมุนตรงนี้ออก เอาตัวนี้หมุนเข้าไป นะครับหมุนเข้าไป แล้วก็เอาฝั่งเนี้ย ท่านผู้ชมหมุนเข้าไปกับล้อ เจ้าตัวนี้เสียบปลั๊กใน power outlet นะครับและสามารถกดสวิตช์ได้เลย กดสวิตช์ได้เลยนะแต่วันนี้เราจะมาทดลองแค่วิธีการเติมลมยางนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในนะครับด้วยหน้าจอที่แจ้งเซ็นเซอร์ลมยางครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับตามมาท่านผู้ชม เรามาอยู่ที่หน้าจอนะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอนะครับซึ่งหน้าจอเนี่ย มันก็สวยนะแต่แผนที่เรากดทางซ้ายนี่ทางซ้ายเรากดซ้ายหนึ่งมาที่ตัวรถ แล้วกดขึ้นกดลงเนี่ยมันจะแจ้งอย่างอื่นแทนนะเอเวอเรสต์ต่างๆนะครับโดยที่ไข่ปลาตรงนี้นะมันจะแจ้งไปว่าเราอยู่ที่หน้าไหนแต่วันนี้เราดูเซ็นเซอร์ลม เดี๋ยวผมจะออกไปปล่อยลมล้อนะท่านผู้ชมว่า จะปล่อยลมล้อหน้าด้านซ้ายนะครับให้มันเบาลงแล้วเราจะสาธิตวิธีการเติมนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยลมล้อนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูที่หน้าจอว่าเซ็นเซอร์ลมแจ้งเตือนไหมแจ้งเตือนจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันเลย ตอนนี้ระบบหน้าจอเซ็นเซอร์ล้อหน้าเห็นไหมครับท่านผู้ชมว่ามันแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วนะ แจ้งเตือนล้อหน้าซ้ายว่าลมยางเนี่ยผิดปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกมาดูวิธีการเติมลมเข้าไปนะครับ เราเสียบนะท่านผู้ชมปั๊บ เสียบเข้าไปแล้วเราก็ไปที่ล้อ โอ้ท่านผู้ชม เติมเสร็จแล้วโอ้โหเครื่องนี่สุดยอดไปเลยเล่นผมสั่นเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันภายในรถนะว่า ลมยางเนี่ยที่เรา ที่เราเติมเนี่ยมันจะมาประมาณท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมดู เซ็นเซอร์ลมยางขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เท่ากันเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ผมไม่รู้ว่าต้องเติมไปเท่าไหร่นะแต่แค่นี้นะท่านผู้ชม แค่นี้เราก็สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าต่อหรือไปปั๊มน้ำมันนะครับหรือไปหาร้านเปลี่ยนยางปะยางให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ ค่อนข้างจะดีนะครับไม่ไม่ใช่มาทำมาเพื่อไม่มีประโยชน์นะท่านผู้ชม บางครั้งนะ ยางอะไหล่อะเราไม่ได้ใช้เลย ซื้อมาตั้งนานไม่ได้ใช้ยางอะไหล่เดี๋ยวก็กรอบเดี๋ยวก็แตกนะ ราคาก็แพงท่านผู้ชม แต่ชุดซ่อมยางนี้ ถ้าหมดก็ซื้อมาเติมหรืออยากเปลี่ยนใหม่ก็ได้ไม่ใช่ปัญหาของการใช้งานนะ เหมาะกับคุณผู้หญิงนะ ฉันสวย ฉันเก่ง ฉันไม่จำเป็นต้องยางแตกแล้วต้องมายืนถอดเสื้อโบกนะ เหมือนสมัยก่อนนะโบกโบกให้ผู้ชายมาช่วยนะ ไม่ต้องจบที่เดียวในรถคันนี้นะครับ หรือเป็น เอ็ม จี ทุกรุ่นเหมือนกัน เป็นชุดซ่อมยางนะครับ ไม่ความไม่ปลอดภัยเนี่ยไม่มีรีบปะรีบเติมรีบจบ รีบขับไปต่อไปที่ที่มันสว่างสว่างนะครับ ได้นะครับ เมื่อเราเติมลมเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนี่ดึงออก power outlet ดึงออกเดี๋ยวเราก็แค่เก็บ เรียบร้อย เวลาเก็บหมุนออกไปทางซ้าย หมุนทวนเข็ม ใส่จุกลมกลับไปนะครับ เท่านี้ และขั้นตอนสุดท้ายเลย ไอ้ล้อแห่งความลับเราประกอบมันกลับเข้าไปนะ แต่ตอนที่แค่ลมรั่วเนี่ย ลมยางอ่อนอะไรอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องถอดล้อนะ แต่ในกรณีนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นด้านใน เราประกอบนะครับ ไอ้แง่งนี้นะท่านผู้ชมแง่งนี้นะ เข้าไปในรูของตรงนี้อ่าทุกตัวเข้าไป ตบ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  และเราก็เก็บชุดปะยางของเราเนี่ย เก็บไปที่หลังรถเลยโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนถ้าเราเป็นเปียกๆก็รีบเก็บไปก่อน แล้วก็ขับรถไปต่อได้เลยนะครับไงบ้างครับกับ วี เอส และล้อแห่งความลับของเขา เรื่องง่ายๆที่ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ผมขอฝากตัวรถไว้ด้วยนะครับ MG By นัท แสงอารีครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ